สวัสดีครับครูเด่นนะครับ วันนี้ขอแนะนำคอร์สเรียนคณิตศาสตร์นะครับสำหรับนักเรียนชั้นป .6 นะครับนักเรียนป .6 ที่ต้องการจะสอบคณิตศาสตร์สนามแข่งขันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสอบเข้าม.1 ห้องกิฟเต็ดโรงเรียนรัฐบาลนะครับ หรือโรงเรียนสาธิตโรงเรียนชื่อดังทั่วไปนะครับ หรือนะครับสนามแข่งขันไม่ว่าจะเป็นสสวทนะครับทีเด็ดนะครับ ก็ครูได้รวบรวมข้อสอบยากจำนวน 40 ข้อมาลองนำเสนอให้นักเรียนลองเรียนดูนะครับ เนื่องจากมันเป็นข้อสอบยากนักเรียนต้องใช้ความสามารถในการคิดวิเคราะห์และแก้ปัญหาแบบพิเศษนะครับ มากกว่าปกตินะครับครูก็เลยได้เตรียมนะครับ แนวคิดหรือวิธีการแก้ปัญหานะครับ แบบง่ายๆนะครับ แบบใหม่ๆนะครับ มานำเสนอนักเรียนลองศึกษาดูนะครับ อาจจะช่วยให้นักเรียนสามารถทำข้อสอบยากได้ง่ายขึ้นนะครับ ข้อสอบชุดนี้เป็นข้อสอบที่เจอในสนามแข่งขันทั่วไปนะครับ มันจะต้องใช้ความสามารถพิเศษทางคณิตศาสตร์นะครับ ต้องใช้แนวการคิดวิเคราะห์ที่มากกว่าปกตินะครับครูได้รวบรวมเฉลยวิธีคิดอย่างละเอียดมาให้นักเรียนลองศึกษาดูนะครับ ลองศึกษาคอร์สนี้ดูนะครับ อาจจะทำให้นักเรียนทำข้อสอบยากได้ง่ายขึ้นนะครับ ลองไปดูตัวอย่างข้อสอบชุดนี้กันเลยครับ
สวัสดีครับพบกับครูเด่นอีกแล้วนะครับ อันนี้เป็นชุดทดลองข้อสอบแข่งขันนะครับ นักเรียนชั้นป .6 นะครับ ลองทำข้อสอบแข่งขันดูนะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ ถ้านักเรียนมีเอกสารแล้วนะครับ ลองเริ่มกันที่ข้อ 1 เลยนะครับ ชุดนี้มันก็จะเป็นยากๆนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นข้อสอบประมาณสอบเข้าห้องกิฟต์อะไรประมาณนี้นะครับ มาจากสนามสอบนะครับที่นิยมสอบกันนะครับ เป็นข้อสอบระดับประเทศนะครับ ข้อ1นะครับนายชาญกดเครื่องคิดเลขเพื่อบวกจำนวนนับตั้งแต่ 1 ถึง 100 นะครับ ได้ผลรวมเป็น 5,212 ซึ่งไม่ใช่ผลรวมที่ถูกต้องเพราะเขากดเครื่องคิดเลขผิด โดยกดบวกจำนวนเดียวกันเกินไป 2 ครั้งนะครับ เกิน 2 ครั้งนะครับ จงหาว่าจำนวนที่นายชาญกดเกินไป 2 ครั้งนั้นคือจำนวนใดนะครับ ข้อนี้นะครับ ก็ต้องกดบวก1ถึง100นะครับนะทีนี้ถ้านักเรียน หาผลรวม1ถึง100นะครับ ก็ปกติกดเครื่องคิดเลขเนี่ยเขาก็จะกด 1 กดบวก กด 2 กดบวก กด 3 กดบวก กด 4 กดบวก กด 5 กดบวก กด 6 กดบวกไปเรื่อยๆ จนถึง 100นะครับ แล้วก็จะได้ผลลัพธ์นะครับ ทีนี้เราก็ต้องหาผลลัพธ์ที่ถูกต้องก่อนว่าถ้ากด บวก1ถึง100จริงๆ มันจะได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นะครับ เราไม่มีเครื่องคิดเลขเราก็คำนวณเลยนะครับ ก็1บวก2บวก3บวก4บวกไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง 96 97 นะครับ 98 99 นะครับ 100 นะครับ ทีนี้ เราไม่มีเครื่องคิดเลขเราก็คำนวณนะครับเราไม่บวกไปเรื่อยๆนะครับเราไม่บวก1บวก2บวก3นะฮะเราจะเอา1บวกกับ100นะครับได้101นะครับ ทีนี้เราก็เอา2บวกกับ99ก็ได้101 3บวกกับ98ก็ได้101เพราะนั้นทุกคู่ที่บวกกันนะครับจับคู่หัวกับท้ายนะครับ มันจะบวกกันได้101หมดเลยทุกคู่นะครับทีนี้จำนวนตั้งแต่1ถึง100เนี่ยมีอยู่100ตัวนะครับจับคู่ก็จะได้50คู่นะครับคู่ละ2ตัวนะครับ50คู่คู่ละ101นะครับเราก็เอา101คูณ50นี่เองนะครับ <coughs> มันก็จะได้นะครับเอา0มา5 1เป็น5 5 0ได้0 5 1เป็น5ผลลัพธ์ที่แท้จริงนะครับถ้ากดถูกมันก็จะได้5,050นะครับ5,050นะทีนี้ พอกดผิดนะครับมันเกินมานะครับเกินมาเป็น 5,212 เราก็ต้องหาว่ามันเกินมาเท่าไหร่นะเราเอา 5,212 ลบด้วยผลลัพธ์จริงๆ 5,050 นะครับ ลบกันเหลือ2นะครับ11ลบ5เหลือ6นะครับอันนี้เหลือ1นะครับ เกินมา162ครับ ทีนี้162ที่เกินมานี่คือกดเกินไป2ครั้งนะครับ นะเราไม่ได้กด162หรอกแต่เรากดอะไรก็ไม่รู้2ครั้งแล้วได้162นะครับเราก็ต้องเอา162เนี่ยหาร2นะครับ ก็จะได้2 8 16นะครับ2 1เป็น2นะครับแสดงว่าเรากด81เกินมา2ครั้งนะครับแทนที่เราจะกดบวก80บวก81นะครับแล้วก็บวก82นะครับไปเรื่อยๆแต่เรากดผิดนะครับในชานกดผิดก็ กด81เนี่ยเกินมา2ครั้งนะครับเกินมาอีกนะครับ นี่กดบวกเข้าไปอีก2ครั้งมันก็เลยเกินมาเป็น162นะครับ นะเพราะฉะนั้นข้อนี้ที่เกินมาก็คือ81นะครับ เรียบร้อยตอบคอควายนะครับ ข้อ2นะครับน้องสตางค์เลือกจำนวนออกมา5จำนวนที่ไม่ซ้ำกันจากจำนวนนับตั้งแต่22ถึง99นะครับ โดยจำนวนที่มากที่สุดที่มีค่ามากกว่าผลบวกของ4จำนวนที่เหลือและค่าเฉลี่ยของจำนวนทั้ง5เป็นจำนวนคู่นะครับจำนวนที่มีค่ามากที่สุดในจำนวนนี้คือจำนวนใดนะครับ มากที่สุดที่เป็นไปได้ก็99นะครับเพราะว่าเลือกตั้ง จำนวนที่อยู่ในระหว่าง22นะครับ20ตั้งแต่22ถึง99นี่เลือกมาตัวหนึ่งนะครับ เอาตัวที่เยอะที่สุดนะ <coughs> ดูวิเคราะห์จากโจทย์ก่อนนะครับ เลือกมา 5จำนวนตั้งแต่ 22 ถึง 99 นะครับ 22 ถึง 99 โดยที่เอา 4 ตัวนั้นบวกกัน 4 ตัวที่น้อยๆนะครับ บวกกันนะครับ มีนะครับ มากมีค่ามากกว่า ตัวที่มากที่สุดมีค่ามากกว่า 4 ตัวนะครับไอตัวที่มากที่สุดตัวหนึ่งเนี่ย นะมากกว่า 4 ตัวแรกบวกกันนะครับเอาช่องสี่เหลี่ยมบวกกัน 4 ตัวยังน้อยกว่าช่องวงกลมเลยนะครับ แล้วพอค่าเฉลี่ยนะครับ เฉลี่ยแล้วเป็นจำนวนคู่นะครับเราก็เอาบวกกันหมดนะเสร็จแล้วมันมี 5 ตัวเราก็หาร 5 นะครับ หาร 5 แล้วได้จำนวนคู่นะ ทีนี้ ลองดูว่าเราจะเลือกอะไรได้บ้างสมมุติลองเอาน้อยที่สุดมาก่อนนะครับ22 23 24 25นะครับ อันนี้บวกกันนะครับบวกหลัก10ก่อน2 2 2 2 24ตัวเป็น80นะครับแล้วก็2บวก3เป็น5 5บวก5เป็น10 10บวก4เป็น14ก็จะได้94นะครับแสดงว่าอันเนี้ยต้องมากกว่า94นะครับในวงกลมต้องเป็น95หรือไม่ก็96หรือไม่ก็97หรือไม่ก็98 99ตัวไหนไม่รู้นะครับ จำนวนที่มากที่สุดนี่แหละในคำตอบของเราอาจจะเป็นตัวใดตัวหนึ่งในนี้นะครับตัวใดตัวหนึ่งไม่รู้นะ ลองดูนะครับ ทีนี้ <coughs> เราก็ต้องทำให้ค่าเฉลี่ยมันเป็นเลขคู่นะครับเพราะนั้น เราต้องเอา94บวกกับตัวใดตัวหนึ่งในนี้แล้วหาร5จะได้เลขคู่นะครับ อย่างเช่นลองเอา94บวกกับเอา95ก่อนนะครับตัวแรกนะ ได้189หาร5ไม่ได้เลขคู่แน่นอนนะครับหาร5ไม่ได้เลขคู่ทีนี้แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าหาร5แล้วได้เลขคู่นะครับตัวที่หาร5แล้วได้เลขคู่ก็ต้องเป็นตัวที่ลงท้ายด้วย0หรือ5นะครับเพราะว่ามันถึงจะหารลงตัวนะครับ นะหารลงตัวแล้วถ้าเป็น0นี่ก็มีโอกาสที่จะเป็นเลขคู่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอา94บวกกับอะไรสักอย่างที่มัน ทำให้ลงท้ายด้วย0นะครับซึ่งในนั้นก็จะมีอยู่แค่96หรือ98นะครับ ลองดูสมมุติว่าเราเลือก96ก่อนแล้วกันไม่รู้ว่าอันไหนจะถูกนะครับ ก็เอา94บวก96นะครับ ได้0ทด1 18เป็น19 190หาร5นะครับหารสั้นเลยนะครับ5 3 15เหลือเศษ4 5 8 40ได้แล้ว38เป็นเลขคู่นะครับ38เป็นเลขคู่แสดงว่า96นี้ได้โอเคเลยนะครับทำให้ผลค่าเฉลี่ยเป็นเลขคู่นะครับ งั้นลอง98ดูนะครับ94บวก98นะ ได้2ทด1 192นะครับ ไม่ได้แน่นะครับ ไม่ได้เลขคู่แน่เพราะว่า192มันหาร5ไม่ลงตัวนะครับเพราะนั้นตัวที่ถูกต้องก็คือ96ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ที่เติมลงในนี้เลยนะครับ96นะ เพราะนั้น96มากกว่า22บวก23บวก24บวก25แน่นอนนะครับ แล้วก็96พอบวกกับผลรวม4ตัวนั้นก็คือ94 96บวก94มันก็จะได้190นะครับพอหาร5มันได้38ซึ่งก็เป็นเลขคู่นั่นเองโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นข้อ2ก็ตอบคอควาย ต่อไปข้อ3นะครับน้องเฟิร์นซื้อสแตมป์มูลค่า50บาทนะครับประกอบด้วยสแตมป์ดวงละ1บาท2บาทและ5บาทโดยจำนวนสแตมป์ดวงละ1บาทและ5บาทเป็น1บาทเป็น5เท่าของจำนวนสแตมป์ดวงละ2บาทนะครับน้องเฟิร์นซื้อสแตมป์มาทั้งหมดกี่ดวงนะครับ วิธีการของเราก็คือนะครับเขียนประโยคสัญลักษณ์ง่ายๆนะครับประโยคสัญลักษณ์แล้วก็หาตัวเลขมาเติมแค่นั้นเองนะครับ อย่างเช่นนะครับมีสแตมป์ดวงละ1บาทกี่ดวงไม่รู้คูณเข้าไปนะครับใส่หน่วยไว้ด้วยดวงนะครับ เสร็จแล้วก็ บวกกับ ดวงละ2บาทนะครับกี่ดวงไม่รู้ใส่ไว้ช่องว่างไว้นะครับเดี๋ยวเราจะเติมนะครับ ดวงนะครับ ก็ติดไว้ไม่รู้นะครับเสร็จแล้วก็บวกด้วยดวงละ5บาทนะครับ กี่ดวงไม่รู้คูณเข้าไปนะครับ นะ ก็ เสร็จแล้วนะครับรวมเงินได้50บาท นะครับ50บาทแค่นี้เองทีนี้เงื่อนไขก็คือดวงละ1บาทมันจะเป็น5เท่าของดวงละ2บาทนะครับอย่างเช่นนะครับ ดวงละ2บาทเป็น1ดวงนะครับเราซื้อ2บาทน้องเฟิร์นเนี่ยซื้อมาแค่ดวงเดียวนะครับแบบ2บาทเนี่ยซื้อมาดวงเดียวดวง1บาทก็จะเป็น5ดวงนี่คือ5เท่านะครับ5เท่าของ1ก็คือ5นั่นเองนะครับ นะก็ง่ายๆก็คือเอา2บาทเนี่ยมาคูณด้วย5เข้าไปนะครับคูณด้วย5เข้าไปก็จะได้เป็นดวงละ1บาททีนี้เราก็เติมนะครับเติมตัวเลขให้ครบเราก็จะรู้แล้วว่ามันเป็น ดวงละ มีอย่างละกี่ดวงนะครับ ทีนี้รวมตังค์นะครับ1บาท5ดวงก็ได้5บาทนะครับ2บาท1ดวงก็เป็น2บาทนะครับก็เป็น7บาทแล้วนะครับ7บาทก็ต้องบวกกับ43บาทนะครับทีนี้ดวงละ5บาทกี่ดวงถึงจะได้43บาทมันไม่มีนะครับเพราะฉะนั้น ก็ไม่ใช่แล้วนะครับพอไม่ใช่นะเราบวกอะไรไม่ได้แล้วนะครับ ก็กลับไปเริ่มใหม่แค่นั้นเองนะครับกลับไปเริ่มใหม่ โอเคดวงละเราไปเริ่มที่ดวงละ2บาทนะครับเริ่มดวงละ2บาทนะ ดวงละ2บาทเป็น1ไม่ได้แล้วลองเป็น2ดูซินะครับ2 2ก็เป็น4นะครับ2 5ก็เป็น10แสดงว่าดวงละ1บาท10ดวงนะครับ10ดวงก็ได้10บาทนะครับดวงละ2บาท2ดวงก็ได้4บาทนะครับ นะเสร็จแล้วก็14แล้วนะครับ14ก็ขาดอีก36นะครับ5คูณอะไรได้36ไม่มีใช่ไหมครับไม่มีเราก็กลับไปเริ่มใหม่นะครับไม่มี5คูณอะไรได้36ไม่มีนะ ก็ ไม่มีแล้วโอเคกลับไปเริ่มใหม่นะครับกลับไปเริ่มใหม่เราก็ทดไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆทดไปเดี๋ยวก็เจอครับไม่เยอะไม่เยอะ ดวงสแตมมันไม่กี่ดวงหรอกแค่50 บาทเองนะครับ อ่ะทีนี้2ไม่ได้3 3 2เป็น6นะครับ6 5 30 30 30บวก6มัน36นะครับมันก็เหลืออยู่14 5คูณอะไรได้14ก็ไม่ได้นะครับก็ลอง4ก็ไม่น่าจะได้นะครับ4 2เป็น8นะครับก็ไม่ได้งั้นลอง5เลยแค่นี้เองนะครับลอง5 5คูณ2มันได้10นะครับทีนี้ถ้า2บาทมี5ดวง1บาทก็จะมี5คูณ5 5คูณ5ก็25เติมลงไปก่อนนะครับเติมลงไป ทีนี้ก็รวมตังค์นะครับ ดวง1บาทนะครับ25ดวงก็รวมตังค์เป็น25บาทนะครับดวงละ5บาท2ดวงก็เป็น10บาทนะครับ นะก็รวมกันเป็น35แล้วนะครับเหลืออีก15บาท15เอามาจากไหนนะครับบวกขึ้นให้มันครบ50นะครับบวกขึ้นให้มันครบ50นะ25บวก10ได้35 35ก็ต้องบวกเข้าไปอีก15นะครับถึงจะได้ เป็น50นะ <coughs> ทีนี้5คูณแล้วได้15 5คูณ3ครับเสร็จแล้วครับ ได้ครบทุกดวงแล้วนะครับ1บาทมี25ดวงนะครับแบบ2บาทมี5ดวงนะครับแล้วก็แบบ5บาทเอาแค่3ดวงนะครับแค่นี้ก็รวมตังค์ได้ครบ50บาทแล้วนะครับ ทีนี้ตอบอะไร25หรือ10หรือ15ไม่รู้นะครับดูที่คำถามนะครับ ซื้อสแตมมาทั้งหมดกี่ดวงนะครับก็คือเอาจำนวนในช่องว่างของเรานั่นแหละครับมารวมกันทั้งหมดนะครับก็จะเป็นจำนวนสแตมนะ ก็ เอา1บาทนะครับ1บาทซื้อมา25ดวงนะอันนี้รวมเป็นบาทนะครับทีนี้25ดวงนะครับ2บาทมี5ดวงนะครับ3บาทมี3ดวงนะครับ รวมกันนะครับ33ดวงนะครับ เรียบร้อยนะครับรวมดวงนะครับรวมจำนวนในช่องว่างนะครับตอบข้อขอไข่ ครับ ต่อไปข้อ 4 นะครับ กำหนดเศษส่วนต่อไปนี้ซึ่งยังไม่ได้เรียงลำดับจากน้อยไปมากนะครับถ้าเรียงเศษส่วนข้างต้นจากน้อยไปมากแล้วผลคูณของตัวเศษและตัวส่วนของเศษส่วนในลำดับที่4เป็นเท่าใด นะครับเศษส่วนในลำดับที่4โอเคเราต้องเรียงลำดับก่อนนะครับจากน้อยไปมากนะครับทีนี้จะเปรียบเทียบเศษส่วนนะครับเราก็ต้องมีความรู้ก่อนว่าถ้าจะเปรียบเทียบเศษส่วนต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากันก่อนนะครับ ทำให้ตัวส่วนเท่ากันทำยังไงล่ะทีนี้นะครับในตัวนี้ก็ มันมี2มี4มี3มี16มี8นะครับเราก็ต้องทำให้มันเท่ากันโดยการหาคลนนะครับถึงจะรู้ว่ามันจะต้องเป็นเท่าไหร่นะครับถ้าใครรู้คลนแล้วก็ข้ามไปได้เลยนะครับ มี2มี3นะครับมี4มี8มี16นะครับคลนนะครับ เริ่มที่แม่2ก่อนเลย2 1ไม่ได้ดึงลงมา2 2 2 4เป็น8 2 8 16นะครับ2อีกแล้ว1 3 2 1เป็น2 2 2เป็น4 2 4เป็น8นะครับ2อีกนะครับ3 1 2 1 2 2พอแล้วนะครับ3กับ2พอแล้วนะครับ คลนของเราก็คือ2คูณ2คูณ2คูณ3คูณ2นะครับเป็นเท่าไหร่2 2เป็น4นะครับ4 2เป็น8นะครับ3 2เป็น6เอา8คูณกับ6 8 6ได้48เราต้องทำให้ตัวส่วนมันเป็น48นะครับทำให้ตัวส่วนเป็น48ทำยังไงนะครับคอลนอคือ48นะครับโอเคคุณลบแล้วนะนี่คือไปทดข้างนอกมานะครับเราจะทำให้ตัวส่วนเป็น48นะ ทำยังไงขยายนิดนึงนะครับ2นะครับ2ก็คูณด้วย24นะครับ24 2เป็น48เราก็คูณ24ตัวข้างล่างคูณ24ตัวข้างบนก็คูณ24นะครับ1คูณ24ก็จะได้24แล้วก็เขียนผลลัพธ์ไว้เลยนะครับ16คูณอะไรได้48 16ก็คูณ3นะครับได้48นะครับ11ก็คูณ3ด้วยก็กลายเป็น33นะครับ ทีนี้4นะครับ4คูณ12เป็น48นะครับคูณ12 12ก็คูณ3ด้วยก็เป็น36นะเขียนผลลัพธ์ใหม่ไว้เลยนะครับ8 6 48ข้างล่างคูณ6ข้างบนก็คูณ6 6 7 42นะครับ8คูณ6อีกแล้ว9 6ก็54นะครับ3คูณ16นะครับ3คูณ16ฮะคูณ16ก็ได้48 16คูณ2ก็ได้32นะครับ8คูณ6นะครับ8คูณ6 3คูณ6ด้วย3 6ก็ได้18เราได้ผลลัพธ์ใหม่เราก็เรียงค่าผลลัพธ์ใหม่จากน้อยไปมากตัวข้างบนนะครับที่เขียนไว้นะครับจากน้อยก่อนนะครับน้อยสุดก็คือ18นะ ขีด18ออกก่อนเริ่มต้นด้วยนะครับเรียงใหม่แล้วนะครับเริ่มต้นด้วย3ส่วน8เป็นตัวแรกนะครับนะ ต่อไปถัดจาก18ก็จะกลายเป็น24นะครับ24นั่นก็คือ1ส่วน2นะครับ2ตัวแล้วนะครับถัดจาก24ก็คือ32นะครับ32ก็คือ2ส่วน3นะครับ ถัดจาก32ก็จะกลายเป็น33ได้แล้วครับ33นั่นก็คือ11ส่วน16นะครับ11ส่วน16ก็ได้แล้วทีนี้นะครับตัวที่4คำตอบของเรา เอาตัวนี้นะครับเขาบอกในลำดับที่4นะครับลำดับที่4ของเราคือ11ส่วน16นะครับไม่ใช่33ส่วน48นะครับอันนั้นเป็นตัวที่เราหาครนไม่เกี่ยวนะ ทีนี้ถ้าเรียงเรียบร้อยนะครับโจทย์เขาบอกให้เรียงเราเรียงน้อยไปมากเรียบร้อยนะครับเอาผลคูณเอาอะไรคูณกันล่ะตัวเศษกับตัวส่วนนะครับเอาตัวเศษกับตัวส่วนคูณกันจะได้เท่าไหร่เอา11คูณ16แค่นี้เองนะครับก็จะได้คำตอบ6 1 6 6 1 6 1 1 1 1 1 ได้1นะครับ6 7 1ตอบ176งองูนะครับ